สงครามสร้างภาพด้วย AI มีเดือด เมื่อ Meta เจ้าของ Facebook ประกาศเปิดบริการสร้างภาพ AI แข่งแล้วนะ แต่ช้าก่อนใช้ได้ในประเทศอเมริกาเท่านั้น ตามผมมาครับ ผมมีวิธีที่จะทำไงให้สามารถใช้ได้ในประเทศไทย ถ้าอยากรู้เป็นไง ไปดูกันเลย สวัสดีครับ จากข่าวล่าสุดนะครับ Meta หรือเจ้าของ Facebook เนี่ย ประกาศว่าตอนนี้เขามี AI Image Generator เดียวกับ Bing แล้วก็ในส่วนของ Midjourney แล้วนะ จะลองใช้งานได้นะครับ ผ่าน imagine.meta.com นะ แต่ประเด็นคือเขาบอกว่าไม่สามารถใช้ในประเทศไทยได้นะ ตอนนี้นะครับ ไม่เชื่อลองล็อกอินดูนะ ตรงนี้เราก็ล็อกอินด้วยบัญชี Facebook ของเราได้เลย พอหลังจากที่เราล็อกอิน Meta เข้ามาเนี่ย เขาจะบอกว่า not available in your location นะครับ อดเลยนะครับ แต่วันนี้ครับผมมีวิธีในการที่จะเข้าใช้งานนะครับ เราก็จะใช้ VPN เข้าไปที่อเมริกานะครับ แอปตัวที่ผมจะใช้ก็คือ Free VPN Unlimited Proxy VPN นะครับ พอโหลดมาแล้วนะครับ เราก็แค่เลือก Fastest Server นะครับ เราก็เลือกไปที่อเมริกาได้เลยอ่ะผมเลือกเป็น Central แล้วกด Connect นะครับ เนื่องจากว่าเป็นของฟรีนะครับเขาก็บอกว่าเออใช้ฟรี 30 นาทีนะ แล้วก็จะมีโฆษณาขึ้นมานะครับก็ครับ
ตรงนี้เราก็นั่งดูโฆษณาไปแป๊บหนึ่งนะครับ
กด allow ไป โอเค หลังจากที่ดูโฆษณาเสร็จนะ มันก็ตอนนี้ก็ขึ้นว่า connecting แล้ว
ตรงนี้ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ
โอเคเต็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เหมือนย้ายประเทศไปอยู่ที่อเมริกาเรียบร้อย ตรงนี้ก็เข้ามาที่เว็บไซต์เดิมนะครับ แล้วลอง refresh หน้าจอดูนะครับ พอผมเข้าใหม่นะครับ สังเกตครับ ตอนนี้ผมเข้ามาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ สร้างภาพด้วย AI ของ Meta ได้เลยนะ
โดยเราไม่สามารถใช้prompt ภาษาไทยได้นะครับ ถ้าใช้แล้วไฟล์จะ error อย่างนี้
ป้อน prompt เป็นภาษาอังกฤษลงไปนะครับ เสร็จแล้วกด generate ได้เลย ภาพออกมาเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับLittle Girl นะครับ เล่น Play 5กับเพื่อนนะครับ วัดไทยนะครับ ภาพออกมาก็สวยงาม คือทำงานไวกว่า Bing DALL-E นะครับ ภาพก็สวยอยู่นะ อ่ะ แล้วก็เซฟจิ้มแล้วก็เซฟได้เหมือนกับพวก Bing DALL-E ได้เลยนะ สังเกตนะภาพเนี้ยถ้าทำจาก AI เนี่ย ในส่วนของ Facebook Meta เนี่ยเขาก็จะแจ้งขึ้นมาด้วยนะว่าภาพเนี้ยสร้างจาก AI นะครับ เอาเป็นว่าใครอยากจะทดลองใช้ในส่วนของการสร้างภาพด้วย Meta จาก Facebook นะครับ ก็ไปลองเล่นกันดูนะว่าถ้าถูกใจคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องนี้กันไว้นะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ